ยินดีต้อนรับนายเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร นำโดยนางสาวชนกานต์ บุญราศี ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มอบเป้าหมายให้ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร ดำเนินการทั้งสิ้น 6 โครงการกับงานบูรณาการ โดยมีเป้าหมายทั้งสิ้น 10,920 คน ดำเนินงานแล้ว 8,130 คน คิดเป็นร้อยละ 74.45 มีผู้ผ่าน 7,867 คน คิดเป็นร้อยละ 96.77 1 โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานเพื่อรองรับการจ่ายค่าจ้าง ตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน มี 1 กิจกรรม คือ กิจกรรม ยกระดับแรงงานไทยให้ได้มาตรฐานฝีมือแรงงาน เพื่อรองรับการแข่งขัน ซึ่งมีเป้าหมาย 410 คน ดำเนินงานไปแล้วจำนวน 300 คน คิดเป็นร้อยละ 73.17 ของเป้าหมายดำเนินงาน และมีผู้ผ่านจำนวนทั้งสิ้น 212 คน คิดเป็นร้อยละ 70.67 ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ส่วนในกิจกรรมมีกิจกรรมย่อยคือ พัฒนาศักยภาพแรงงานเพื่อรองรับการจ่ายค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ เป้าหมาย 50 คน ดำเนินการแล้ว 40 คน คิดเป็นร้อยละ 80 ของเป้าหมาย ผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 36 คน คิดเป็นร้อยละ 90 และทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เป้าหมาย 360 คน ดำเนินการแล้ว 260 คน คิดเป็นร้อยละ 72.22 ของเป้าหมาย จำนวนผู้ผ่าน 176 คน คิดเป็นร้อยละ 67.69 ของผู้เข้ารับการฝึก ในส่วนไตรมาส 3-4 มีแผนการดำเนินการ ยกระดับทดสอบในสาขา ช่างเชื่อมอาโกโลหะด้วยมือระดับ 1 จำนวน 10 คน ระหว่างวันที่ 26-30 พฤษภาคม 2568 ณ บริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรม จำกัด สาขาสกลนคร 2. โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ มีเป้าหมายทั้งสิ้น 3,815 คน ดำเนินงานแล้วจำนวน 2,579 คน คิดเป็นร้อยละ 67.6 ของเป้าหมาย และมีผู้ผ่านจำนวนทั้งสิ้น 2,559 คน คิดเป็นร้อยละ 99.22 ของผู้เข้ารับการฝึก มีทั้งสิ้น 7 กิจกรรม ดังนี้ 2.1 กิจกรรม ส่งเสริมเพิ่มโอกาสในการพัฒนาทักษะ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เป้าหมาย 3,485 คน ดำเนินงานแล้ว 2,339 คน คิดเป็นร้อยละ 67.12 ของเป้าหมาย จำนวนผู้ผ่าน 1,339 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของผู้เข้ารับการฝึก มีกิจกรรมย่อยดังนี้ พัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน และส่งเสริมทักษะในการประกอบอาชีพ ผ่านระบบออนไลน์ด้วย e-learning และออกหน่วยเคลื่อนที่ ให้บริการเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะเพื่อประกอบอาชีพ 2.2 กิจกรรม พัฒนาทักษะและส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประชาชน เป้าหมาย 40 คน ดำเนินงานแล้ว 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนผู้ผ่าน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม โดยมีกิจกรรมย่อย พัฒนาทักษะและส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประชาชน กลุ่มเป้าหมายแรงงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 2.3 กิจกรรม พัฒนาทักษะแรงงาน นอกระบบให้สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะบุคคล เพื่อการประกอบอาชีพ เป้าหมาย 120 คน ดำเนินงานแล้ว 100 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 ของเป้าหมาย ผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 100 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของผู้เข้ารับการฝึก ในไตรมาส 3-4 มีแผนดำเนินการในสาขา ผู้ประกอบธุรกิจเครื่องดื่ม จำนวน 20 คน ระหว่างวันที่ 19-23 พฤษภาคม 2568 ณ เทศบาลตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร 2.4 กิจกรรมเพิ่มทักษะ ด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ในไตรมาส 3-4 เป้าหมาย 10 คน มีแผนดำเนินการ ระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2568 ฝึกงานระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2568 จำนวน 20 วัน หรือ 140 ชั่วโมง เบื้องต้นได้กำหนด สาขาช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร จำนวน 4 คน และช่างเชื่อมอักโลหะด้วยมือ จำนวน 6 คน 2.5 กิจกรรม ฝึกอบรมแรงงาน ผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ เป้าหมาย 20 คน อยู่ระหว่างการดำเนินงาน 2.6 กิจกรรม ฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพเป้าหมาย 100 คน ดำเนินงานแล้ว 60 คน คิดเป็นร้อยละ 60 ของเป้าหมาย ผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 60 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ไตรมาส 3-4 กลุ่มเป้าหมาย ผู้ต้องขัง เยาวชนในสถานพินิจ ช่างปูกระเบื้องจำนวน 30 คน ระหว่างวันที่ 28-30 เมษายน 2568 ณ เรือนจำอำเภอสว่างแดนดิน 2.7 กิจกรรม พัฒนาฝีมือแรงงานสตรี เพื่อยกระดับศักยภาพวัยแรงงานเป้าหมาย 40 คน ดำเนินงานแล้ว 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 3 โครงการพัฒนาทักษะแรงงานรองรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ มี 1 กิจกรรม คือ กิจกรรม พัฒนาทักษะแรงงานรองรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งมีเป้าหมาย 190 คน ดำเนินการแล้วจำนวน 187 คน คิดเป็นร้อยละ 98.42 ของเป้าหมาย และมีผู้ผ่านจำนวน 187 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ส่วนในกิจกรรมมีกิจกรรมย่อย รายการส่งเสริมการพัฒนาทักษะรองรับซอฟต์พาวเวอร์ และรายการฝึกอบรมทักษะฝีมือ ไตรมาส 3-4 มีแผนดำเนินงานในสาขา การประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร บ้านดอนแคน ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร 4 โครงการพลิกโฉมผลิตภาพแรงงานไทย มีเป้าหมายทั้งสิ้น 6,245 คน ดำเนินงานแล้ว 4,972 คน คิดเป็นร้อยละ 79.62 ของเป้าหมายดำเนินงาน มีผู้ผ่านจำนวน 4,817 คน คิดเป็นร้อยละ 96.88 ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีทั้งสิ้น 4 กิจกรรม ดังนี้ 4.1 กิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนสถานประกอบกิจการดำเนินการพัฒนาฝีมือแรงงาน เป้าหมายจำนวน 2,000 คน ดำเนินงานแล้ว 1,864 คน คิดเป็นร้อยละ 93.20 4.2 กิจกรรมส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการรับรองความรู้ความสามารถตามกฎหมาย เป้าหมาย 4,105 คน ดำเนินงานแล้ว 3,008 คน คิดเป็นร้อยละ 73.28 4.3 กิจกรรมพัฒนาศักยภาพแรงงานและผู้ประกอบการรองรับเศรษฐกิจ BCG เป้าหมาย 20 คน ไตรมาส 3-4 มีแผนดำเนินการในสาขา การใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการน้ำสำหรับโรงเรือนเกษตรอัจฉริยะ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์เรียนรู้โรงเรือนเกษตรแม่นยำปลอดภัย สำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพด้านเกษตรอัจฉริยะ วิสาหกิจชุมชน เกษตรผสมผสานบ้านโคกเลาะ ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร 4.4 กิจกรรม ยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงาน รองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี เป้าหมาย 120 คน ดำเนินงานแล้ว 100 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 5 โครงการพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับการทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ มี 1 กิจกรรม คือ กิจกรรมยกระดับสมรรถนะแรงงาน ด้านทักษะภาษาต่างประเทศ มีเป้าหมายทั้งสิ้น 240 คน ดำเนินงานแล้วจำนวน 92 คน คิดเป็นร้อยละ 38.33 ของเป้าหมาย มีผู้ผ่านจำนวน 92 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ส่วนไตรมาส 3-4 มีแผนดำเนินการในสาขา ภาษาเกาหลีเพื่อการสื่อสาร ระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม 2568 ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร 6. โครงการพัฒนาศักยภาพ อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ มี 1 กิจกรรม คือ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรม ยานยนต์สมัยใหม่ มีเป้าหมายทั้งสิ้น 20 คน ไตรมาส 3-4 มีแผนดำเนินการในสาขา การบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ระบบไฟฟ้า ระหว่าง 9 ถึง 13 มิถุนายน 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร งานบูรณาการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร 1 กิจกรรมโครงการบูรณาการความร่วมมือกับบริษัทไมโครซอฟท์ประเทศไทย จำกัดในสาขา การใช้ Microsoft AI for Everyone เป้าหมาย 50 คน จะดำเนินการในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 รูปแบบการฝึกแบบออนไลน์ บูรณาการกับบริษัทไมโครซอฟท์ประเทศไทย จำกัด 2. กิจกรรมฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพในสาขา ช่างปูกระเบื้อง มีจำนวน 2 รุ่นรุ่นละ 30 คน รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 เมษายน 2568 และรุ่นที่ 2 วันที่ 1 2 และ 6 พฤษภาคม 2568 ณ เรือนจำอำเภอสว่างแดนดิน โดยร่วมมือด้านงบประมาณจำนวนรุ่นละ 5,000 บาทเป็นค่าวัสดุฝึกอบรม 3. ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ดำเนินการในสาขา นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมสปาตะวันตก หัตถบำบัด ระดับ 1 จำนวน 40 คน ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน 2568 ณ ห้องประชุมภูเมาหลวง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร บูรณาการด้านงบประมาณจำนวน 81,000 บาท